สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกทุกท่าน ก็อัลลอฮ์ทรงโปรดเมตตาแล้วก็ได้ทรงปกป้องพิทักษ์รักษาทุกชีวิตนะครับ ให้สุขกายสบายใจ บารักัตริซกีเพิ่มพูนนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับพี่น้อง ในความเพิ่มเติมแห่งความรู้นะครับ ทุกชีวิตนั้นพี่น้องทราบไหมครับว่า เมื่อถูกเกิดมาแล้วเนี่ย ก็จะถูก ประกันหรือว่า ติดพันอยู่กับ การทำอิบาดะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งแน่นอน การทำอิบาดะห์สำหรับชีวิตมุสลิมเนี่ย ติดกันอยู่แล้วเช่นการละหมาดเป็นอิบาดะห์ทุกคนเมื่อเป็นมุสลิม ก็ต้องเรียนรู้เรื่องละหมาดตั้งแต่อ้อนแต่ออกเล็กๆจนกระทั่ง เมื่อถึงอายุครบบรรลุศาสนาภาวะ ศาสนาภาวะ ก็จะต้องถึงฟัรดูที่จะต้องปฏิบัติอันนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วแต่มีอีกสิ่งหนึ่ง หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ไปดูหะดีษของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งที่พูดเอาไว้นะครับ กุลลุเมาลูดิน มุรตะฮินุนบิอากีกอติ ตุซบะฮ์ อันฮุ เยามะซาบิฮิ ทุกชีวิตที่เกิดมานั้นถูก ติดพันหรือผูกพันอยู่กับ อากีกอฮ์ ที่ จะเชือดให้กับเขา ในวันที่เจ็ด นี่เป็นหะดีษที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นดังที่ผมได้บอกไว้นะครับว่า ทุกชีวิตที่เกิดมานั้น ก็ ต้อง ถูก ผูกพันอยู่กับ การเชือดอัลอากีกอฮ์ พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจคำว่าอัลอากีกอฮ์คืออะไร อัลอากีกอฮ์นี้เป็นการเชือดสัตว์ไม่ใช่อุฎฮิยะห์นะครับไม่ใช่กุรบัน กุรบันนั้นมีฤดูกาลเฉพาะ เชือด ในวัน ทำฮัจญ์ หลังจากอูกูฟแล้ว และคนทั่วไปที่ไม่ได้ไปฮัจญ์ ไม่ได้ไปประกอบพิธี ฮัจญ์ อยู่ดินแดนอื่น ก็ จะร่วมส่วนในการเชือดนั้นได้เรียกว่ากุรบันหรืออุฎฮิยะห์ คือ วัน ที่สิบเดือนดิลฮิจญะห์ของทุกปีเรื่อยไปจนกระทั่งถึงสิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบสามรวมทั้งหมดเป็นเวลาสี่วันนั่นคือฤดูการเชือด อัลอุฎฮิยะห์หรือกุรบัน ก็เป็นสุนัตอัลมุอักกัดควรจะให้มีสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแต่ว่าถ้ามีความสามารถก็ทุกรอบปีสมควรจะเชือดเพราะนั่นเป็นการเชือด เพื่อสะสมผลบุญและแสดงออกถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามหลักการที่บอกเอาไว้ก็จึงเป็นที่ทราบกันเป็นวงกว้างแล้วก็เชือดกันโดยทั่วทั่วทุก สถานที่ที่มีมุสลิมอยู่อัลฮัมดุลิลลาห์นั่นส่วนหนึ่งแต่ที่ผมจะกล่าวถึงและเน้นตรงนี้ก็คืออัลอากีกอฮ์ที่ มีการเชือดอาจจะเป็นสัตว์ใหญ่ อูฐ วัวนะครับ ให้กับชีวิตที่เกิดมานั้นเรียกว่าอากีกอฮ์ หรืออาจจะเป็นแพะเป็นแกะ นะครับที่มีอายุ ครบหนึ่งปีบริบูรณ์ หรือมากกว่านั้น และถ้าเป็นวัวเป็นสัตว์ใหญ่ก็ สองปีบริบูรณ์นะครับ บ้านเราไม่มีอูฐก็ไม่ต้องพูดถึงอูฐละ เพราะอูฐนั้นอยู่ในกลุ่มประเทศที่ เลี้ยงอูฐนะครับ ก็ตามสุนนะห์ เชือดในวัน ที่ เจ็ดของ เด็กที่เกิดนั้น คนที่ รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือผู้ปกครอง โดยเฉพาะก็คือผู้เป็นพ่อ และมีผู้ที่ทำแทนให้แล้วก็ถือว่าพ้นไปนะครับ ถามว่าเป็นวาญิบไหมไม่ใช่วาญิบเป็นสุนัตแต่เป็นสุนัตที่แข็งแรงแล้วก็มั่นคงที่สมควรจะทำเพราะ หะดีษบอกว่ามุรตะฮิน มุรตะฮินเนี่ยเหมือนกับถูกติดพันหรือจองจำเอาอยู่กับ เอาไว้กับสิ่งที่จะถูกเชือดที่เป็นสัตว์พลีนั้นนะครับพอถูกเชือดแล้วก็เหมือนกับได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ไปในท้ายที่สุด หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันจองจำอะไรก็หะดีษบอกอย่างนั้นนะครับว่าเกิดมาก็มีประกันอยู่กับอากีกอฮ์จ่ายประกันแล้วก็พ้นนะครับ ก็ ควรจะทำตามนั้นเพราะนบีเองก็ทำทำให้ตัวเองแล้วก็ทำให้กับหลานนะครับ ทีนี้กำหนดที่จะทำนั้นตามหลักสุนนะห์ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ สองตัว ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็หนึ่งตัวนะครับ แล้วคนถามว่าถ้าไม่มีล่ะก็บอกแล้วไงว่าเป็นซุนนะห์ ที่ไม่ได้บังคับแต่สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำเพราะกระทำไปแล้วเท่ากับเป็นการปลดปล่อยชีวิตนั้นให้เป็นอิสระพ้นจากการจองจำจองจำในเรื่องใดบ้างก็วัลลอฮุอาลัม นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีเลยก็ไม่ว่ากันแต่ว่าไม่มีจริงๆหรือเปล่าครับบางทีเราจะเชื่อตรงนี้ ก็นึกไปว่ามันสิ้นเปลืองมันมาก ไถ่ชีวิตทั้งชีวิตนะครับ ตลอดไปชั่วอายุไขเลยนะครับ กับ เพียงค่างวดไม่มากนักตามอัธยาศัยซึ่งสมัยเก่าโบราณก็เข้าใจกันว่าทำโกนผมไฟบางทีก็ทำข้าวต้มไก่นะครับเป็นที่รู้กันแล้วก็หมดไปเอาว่าเป็นเรื่องอ่านดูอามาทำมัรฮาบานกันมาอ่านบุรดามาทำการเวียนตัดผมไฟกันไปเน้นตรงนั้นทำดูอดูอากันแต่หลักจริงๆเชือดครับ อัดดับอัลอากีก็เชือดจัดที่จะเชือดที่มีลักษณะครบถ้วนสมบูรณ์ครบอายุ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเลือกที่มันแพงสุดนะครับ ซึ่งมันก็สะดวกมาก ถ้าเราจะทำแบบ เบี้ยน้อยหอยน้อยต้นทุนน้อยก็ นำสัตว์ที่จะเชือดอย่างน้อยหนึ่งตัวสำหรับเพศชายและก็ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็คือสองตัวนะครับ ซึ่งก็มันไม่ได้มากมายนะครับแพะที่มันครบอายุแกะที่มันครบอายุนะครับแกะก็ถ้าสมบูรณ์ดีก็ประมาณหกเดือนนะครับ ก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับ สองพันห้าร้อย นี่ก็คงจะหาได้นะครับสองตัวก็ประมาณ ห้าพัน ถ้าเราไม่สามารถจะ ทำกินเลี้ยงก็เชือดแล้วก็แจกไปเหมือนกับที่เราทำกุรบานเพียงแต่ว่าอากีกอนี่ไม่ได้มีฤดูกาลกำหนดตายตัวเป็นวาระที่เมื่อเกิดนับตั้งแต่วันคลอดครบวันที่เจ็ดก็เชือด เชือดไม่ พร้อมก็ที่สิบสี่ สิบสี่ไม่พร้อมก็ยี่สิบเอ็ด ยังไม่พร้อมอีกก็อิลามายาชาอัลลอฮ์ อิลามายาชาอุลลอฮ์ นักวิชาการบอกว่าอย่างนั้นว่าเมื่อไรที่พร้อมก็ทำไปทีนี้มีข้อสงสัยว่าถ้ามันเลยเวลามาแล้ว หลายคนก็บอกว่ามันเลยเวลาไปแล้วไม่ต้องไปทำไว้ไปทำกุรบันก็แล้วกัน มันคนละเรื่องกันนะครับกุรบันมันเรื่องหนึ่งอากีกอก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าไม่เชือดถามว่าจนกระทั่งอายุโตใหญ่มีฐานะมีเงินจะเชือดให้กับตัวเองได้ไหม ไม่ผิดครับ ยายูสอนุญาตถ้าจะถือว่าเป็นการปลดปล่อยชีวิตให้พ้นดังที่หะดีษระบุไว้ก็จะเป็นการดีกว่านะครับก็มีเงินตั้งมากมายเก็บสะสมอยู่ในธนาคารล้นพ้นเพียงเสีย สี่ห้าพันปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ดีกว่าหรือ นะครับแต่ถามว่าบังคับไหมจำเป็นไหมไม่บังคับไม่จำเป็นแต่ถามว่าให้มันพ้นจากการจองจำไม่ดีกว่าหรือ แล้วก็ถามว่าจองจำอะไรก็วัลลอฮุอาลัมเพราะนบีพูดเอาไว้อย่างนั้นนะครับ อาจจะติด เนื่องจาก ชีวิตจะต้องเป็นอิสระวันกิยามะฮ์จะต้องไปช่วยพ่อช่วยแม่ ก็ถูกจองจำไว้ไปช่วยไม่ได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับการวินิจฉัยนะครับ หรืออาจจะจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราเชือดไปแล้วอาจจะพ้น จากสิ่งนั้นไปได้ ก็อาจจะมีนะครับ บางคนถึงกับบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สบายอยู่เรื่อยเลยหรือยังไม่ได้เชือดอากีก็นึกไปถึงขั้นนั้นก็วัลลอฮุอาลัม การฟื้นหายอาจจะถูกกั้นอยู่เพราะไม่เชือด ก็วัลลอฮุอาลัมคาดการไปได้ทั้งหมดนั้นเพื่อความสบายใจนะครับ เพื่อความสบายใจให้พ้น เรื่องจากที่หะดีษพูดไว้ว่ามุตตะฮินุน ถูกประกันถูกติดมัดอยู่กับอัลอากีกอเพราะฉะนั้นจัดแจงให้พ้นไปซะไม่ดีกว่าหรือถ้าเรามีความสามารถและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเรื่องของการเชือดนี่เป็นนุสุกนะครับเป็นการทำอิบาดะห์ชนิดหนึ่งที่ผมบอกว่าการอิบาดะห์ที่ติดพันอยู่กับชีวิตของคนที่เกิดมาก็การเชือดอากีกอนี่ไงครับ และเราก็พูดกันอยู่ตลอดไหมคำนี้พูดนะครับในการละหมาดอินนาซอลาติเราลองทบทวนดูสิครับหลังจากตักบีรแล้วเราอ่านอะไรครับ วัจญะตุวัจฮีลิลลซีฟะตอรัสสมาวาติวัลอัรฎฮะนีฟัมมุสลิมัววะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนาซอลาตีแปลตรงนี้ว่าแท้จริงการละหมาดของฉัน แล้วถ้าคน อ่านตรงนี้แล้วก็ใช่กำลังละหมาดอยู่ละหมาดแน่นอนวานุสุกีถึงนุสุก ก็การเชือดสัตว์นี่แหละโดยเฉพาะเชือดอัลอุดฮิยะห์หรือกุรบันไม่เคยเลยในชีวิต พูดตรงนี้ จริงหรือไม่จริงคิดดูครับเหมือนกับโกหกแหละครับแต่อ่านดุอาตามที่รายงานก็ต้องอ่านไปนุสุกเชือดนะครับเชือดสัตว์ก็ควรจะเชือด เชือดเป็ดเชือดไก่นะธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าเชือดสัตว์ใหญ่เนี่ย ถึงขั้นที่ว่าเราเชือดไม่ได้เชือดไม่เป็นก็วาเกนได้ครับมอบให้ผู้ที่มีความสามารถในด้านการเชือดเชือด จะได้เป็นจริงตามที่เราพูดในละหมาดวานุสุกี การเชือดสัตว์ของฉันนะครับ อินนัสลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเป็นของอัลลอฮ์ทั้งหมดแต่เรามีความสามารถแล้วไป กีดขวางความสามารถของตนเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นความไม่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องก็คงจะ ค่อย กระจ่างขึ้นมานะครับเพราะบางคนไม่เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้ก็อยู่ไปตลอดเอ๊ะชีวิตของเราทำไมเต็มไปด้วยอุปสรรค ต่างๆนานาก็ลองนึกดูให้ดีอาจจะไปถูก พันติดแน่นอยู่กับสิ่งที่เป็นอากีกอนี่ก็ได้วัลลอฮุอาลามุบิสซอวาบไม่สามารถจะล่วงรู้ถึงสิ่งลับนั้นได้แต่บางนักวิชาการก็ได้วิเคราะห์เอาไว้อย่างนั้นนะครับก็บอกกล่าวต่อเพื่อที่ทุกคนที่จะได้เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็พ้นมลทินกันจริงๆนะครับ ตรงข้ามกันนะครับในเรื่องของการเชือดนี่ เป็นอิบาดะห์ ที่จะต้องมอบให้กับอัลลอฮ์ จะไป เฉยชัยไปอื่นไม่ได้เพราะบางคน จะเชือดนั้น ก็ต้องไป ที่ที่จะต้องไปที่ตรงนั้นตรงนี้บอกว่ามันขลังดี อย่างนั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยโดยเฉพาะกับสุสานต่างๆหรือกูบูรต่างๆ ไปเชือดไม่ได้นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยเพราะการเชือดเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ถ้าเอาไปให้อื่นจากอัลลอฮ์ท่านก็จะตกเป็นผู้ที่ทำชิริกที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะนั้นชิริกใหญ่นี่เป็นคดีใหญ่นะครับหมายเลขหนึ่งเลยโดยซ้ำที่อัลลอฮ์จะไม่ให้เข้าสวรรค์ของพระองค์จนกว่าว่าจะเลิกเตาบะเตาบะตันนะซูฮาที่ถอนรากถอนโคนจริงๆนะครับ พี่น้องครับ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าจะหาความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของหลักเกณฑ์ศาสนาให้ดีแล้วก็พยายามจะเอามาวัด ความประพฤติคุมความประพฤติเริ่มจากจิตใจและตามมาด้วยพฤติกรรมนั้นว่ามันอยู่ในเส้นทางของความถูกต้อง แห่งศาสนาหรือไม่นะครับถ้ามันไม่ถูกต้องก็ต้องเปลี่ยนหรือแก้ไขเสียเพื่อสิ่งร้ายจะได้กลายเป็นดีสิ่งบาปจะได้กลายเป็นผลบุญนั่นเองครับพี่น้องในวันนี้ก็ คงจะสมควรเวลาอีกแล้วนะครับก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา